กิน สาม อย่างนี้ตอนเช้าช่วยให้อายุยืนยาวนะครับ อาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อสำคัญเลยนะครับ หมอก็เลยจะมาแนะนำครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่เราควรรับประทานนะครับ จะช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงมากขึ้นครับ อันที่หนึ่งเลยครับนั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเอง เพราะว่าทั้งคืนนะครับที่เรานอนหลับมาร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำแน่นอนนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสองแก้วเลยครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นมากขึ้นนะครับ ช่วยบำรุงไตของเราทำให้ไตของเราแข็งแรงด้วยนะครับ ต่อมาครับเมนูที่สองนั่นก็คือนมจืดพร่องมันเนยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบดื่มนมตอนเช้าก็ควรที่จะเลือกนมนะครับที่เป็นนมจืดนะครับเพราะมันไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากๆจะช่วยลดไขมันในเลือดได้ครับต่อมาเมนูที่สามครับนั่นก็คือข้าวกล้องนั่นเองครับหากใครชอบรับประทานข้าวนะครับแนะนำให้เลือกเป็นข้าวกล้องนะครับเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำครับจะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงและก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ